Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret.
สวัสดีนะครับเพื่อนๆวันนี้จะเป็น one Day-Tip นะ
I'll fight for what I love with every breath.
ครับ วันนี้ผมไปกันเดียว ไป
My past is full of things I won't forget.
สายมูนะครับ ต้องไม่ควรพลาดนะครับ คือจังหวัดสุพรรณบุรี
I use them all to push me to my best.
เราจะไหว้ศาลหลักเมืองสุพรรณบุรี นะครับ
So treat the worst of times just like a test.
แล้ว ก็วัดคำเทียนนะ เดี๋ยวติดตามชมกันนะครับ ว่าเราจะเจออะไรกันบ้างนะครับ
If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright.
ไปตามไปพร้อมกัน ครับ Let's go ออกเดินทางครับ
Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. They don't wanna see me make it, they don't wanna see me care. Anytime I make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that.
ถึงแล้วนะครับเพื่อนๆ
I like to play fast, cross me and there's payback.
อันนี้นะ ครับคือ ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณบุรีนะ
You better pray that I don't see your face at any place that I go.
ครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปไหว้ข้าง ในครับ ไป เข้าไปดูข้างในกันครับ
I know you hate that. I've been doing fine, I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb. And I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top.
ครับ ทางเข้าก็จะเป็นสะพานแบบนี้นะครับ ไปเลย เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะครับ หมู่บ้านมังกรสุพรรณบุรีนะครับ ตรงนี้ก็จะมีของขายนิดหน่อยนะครับ
นะครับตรงนี้ก็เป็น ทางเข้าศาลหลักเมืองสุพรรณบุรีนะครับ ที่นี่เข้าฟรีนะครับ ยกเว้นขึ้นไปที่ตัวมังกรนะครับ จะมีค่าใช้จ่าย แต่วันนี้ ผมมาเขาปิดนะครับ ตรงนี้ผมจะขอปิดเสียง นิดนึงนะครับ เนื่องจากว่ามีเพลงบางเพลงอาจจะทำให้รบกวนใน YouTube ได้นะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ใส่ธูปและเทียนนะครับ สี่สิบบาท เราก็หยอดที่ตู้นี้ได้เลยครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศด้านในของศาลเจ้าพ่อหลักเมืองที่สุพรรณบุรีนะครับ อากาศร่มรื่นดีครับ แล้วก็มีเทพเจ้าให้เราไหว้หลายที่องค์เลย แนะนำนะครับ อันนี้ก็เป็นระฆังมหามงคลนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเคาะสักสามครั้งกันครับ
ศรัทธาอธิษฐานขอพรเคาะสามครั้ง ทำบุญ ได้ตามศรัทธานะครับ นี่เราก็จะมาขอให้ช่องเรานะครับ ดังบ้างนะครับ <laughs> มีผู้ติดตามเยอะๆนะครับ ช่วยติดตามกันนะ
หลังจากที่เราเคาะระฆังนะครับ เราก็ให้เพื่อนๆมาดูบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่คือมังกรตัวใหญ่เลย นะครับ ตัวใหญ่มากๆครับ ส่วนด้านหน้าเองนะครับ ก็จะมี อ่า ลักษณะของท่าทางของวัดเส้าหลินนะครับ มีเป็นท่าต่างๆให้เราชมกันนะ เป็นท่าของน่าจะเป็นเกี่ยวกับเส้าหลินนะครับ ใครเคยดูหนังพวกนี้ก็น่าจะเคยเห็นบ้างนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันครับ
จากนี้เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับ ไปที่วัดธรรมเทียนนะครับ โอเคครับ โอเคครับ อันนี้ก็คือพุทธมณฑลจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ แล้วก็จะมีพระหลวงพ่อ ที่แกะสลักด้วยหินนะครับ องค์ขนาดใหญ่อยู่ในบริเวณนี้นะครับ ทุกคนหลายๆคนนะครับ ปักหมุดผิดเป็นวัดธรรมเทียนนะครับ จริงๆแล้วที่นี่คือ พุทธมณฑลจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ อันนี้เดี๋ยวแนะนำให้ปักหมุดใหม่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ส่วนใหญ่จะปักหมุดไปที่วัดเขาทำเทียนซึ่งมันผิดจุดนะครับ
ตัวองค์พระนะครับ เป็นปางประธานพร หน้าตัก ยี่สิบห้า เมตร สูง สามสิบห้า เมตรนะครับ ด้านบนจะมีการสร้างจุฬามณีนะครับ เจดีย์ไว้ด้านบน มีอัฐิอยู่ด้านบนด้วยนะครับ ส่วนบนยอดนั้นจะเป็น สีทองนั่นคือทองคำแท้นะครับ โดยรวมพื้นที่ของพุทธมณฑลสุพรรณบุรีอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไร่นะครับ จากที่เราสอบถามข้อมูลมานะครับ
เป็นหินแกะสลักนะครับ ใหญ่มากๆ คือใหญ่กว่าที่เราคิดที่เราเห็นในรูปนะครับ เยอะมากครับ ก็คือหนึ่งหน้าผาเลย นะครับ ข้างบนเป็นฉัตรทองนะครับ ซึ่ง ครอบด้วยทองคำแท้ด้วยนะครับ
ไปครับ เราขึ้นไปไหว้หลวงพ่อกัน เพราะข้างบนนี้วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนครับ มีเสียงเสียงเซียมซีด้วย ได้เลขหกนะครับ เราก็ไหว้พระกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณสระน้ำที่อยู่ด้านบนนะครับ เกิดจากการขุด นะครับ แล้วก็มีน้ำเนี่ย ผุดขึ้นมานะครับ ทำให้เกิดเป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่อยู่ในบริเวณของพื้นที่วัดนะครับ สวยครับ ตรงนี้ลมเย็นแล้วก็มี อ่า สามารถให้อาหารปลาได้ครับบริเวณนี้ จากนั้นเราก็พาเข้าไปที่อุโมงค์นะครับ ซึ่งในอุโมงค์นี้จะเจาะทะลุทางด้านหลังองค์พระนะครับ ยาวไปอีกข้างหนึ่งถึงสกายวอล์ก ในอุโมงค์เองก็จะมีพระที่แกะสลักหลายองค์เลยนะครับ แนะนำให้มาสักการะหรือมาไหว้หลวงพ่อในถ้ำนี้ด้วยนะครับ นะครับ แนะนำให้มาสักการะกันนะครับ จากตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศรวมๆในถ้ำนะครับ มีพระให้เรามานมัสการไหว้ได้หลายจุดเลยนะครับ แนะนำกันนะครับ เข้ามาในนี้กัน อากาศดีครับ ในนี้ลมเย็นมากๆ อันนี้ก็เป็นสกายวอล์กนะครับ ตอนนี้สร้างเสร็จ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ตัวลิฟต์เสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังปิด เพื่อทดสอบการใช้งานนะครับ ตัวสกายวอล์กจริงๆ ถ้าสร้างเสร็จจะยาวมาถึงหน้าอุโมงค์นะครับ ตอนนี้ ทางที่พุทธมณฑลแจ้งว่ายังไม่เปิดให้ใช้งานนะครับ เนื่องจากว่าอยากให้เสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อน จากนั้นนะครับ ผมก็ได้มาแวะถ่ายรูปเล่นที่เหมือง โบราณอู่ทองนะครับ แล้วก็ได้ไป หากาแฟกินที่ร้าน กรีนบาวคอฟฟี่นะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่ร้านกันครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศของกรีนบาวคาเฟ่นะครับ เปิดผมมากลางวันร้อนหน่อย ไม่หน่อยอะครับ นั่งไม่ได้เลย นี่เย็นๆน่า น่าจะน่านั่งแหละครับ อากาศน่าจะดี มีต้นตาลนะครับ เป็นแถวๆ มาถ่ายรูปกันได้นะครับ เดี๋ยวให้ดู สวยเลย
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในร้านกรีนบาวคาเฟ่นะครับ สามารถมา พักทานข้าวทานกาแฟที่นี่ได้ครับ บรรยากาศในร้านน่ารักดีครับ ที่ในร้าน ที่เจ้าของร้านเป็นคนอารมณ์ดีครับ ชื่อพี่พรนะครับ น่ารักทีเดียว แนะนำเราหลายๆอย่างสำหรับที่นี่นะครับ แวะมาแวะมาพักทานข้าวทานกาแฟได้ครับ แนะนำครับกรีนบาวคาเฟ่ ก็อยู่ไม่ไกลจากวัดนะครับ ไม่เกิน สอง กิโลนะครับ แนะนำเลยครับที่นี่ บรรยากาศรอบๆสวยครับ แนะนำให้มาเย็นๆนะครับ จะสวยกว่านี้ ครับ จากนั้นเราก็ได้เดินทางกลับนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ แนะนำกันนะครับ ไปเที่ยวสุพรรณใกล้ๆกรุงเทพครับ ไปไหว้พระ แล้วก็ไปดูเมืองเก่ากันนะครับ สวยดีครับ ถ่ายรูปสวยนะครับ แนะนำว่า ควรไปเย็นๆเนาะ ผมว่าน่าจะสวยกว่าที่ผมไปนะครับ แต่ว่าไม่ไกลกรุงเทพครับ แนะนำครับ ลองไปกันดู สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ในคลิปถัดไปผมจะทำให้ดีขึ้นนะครับ ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณครับ